ยินดีต้อนรับกลับสู่ Autoscope วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรายละเอียดของ Toyota Hilux ปี สองพันยี่สิบหก กระบะที่สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลก ในด้านความทนทานความน่าเชื่อถือ และความหลากหลายในการใช้งานรุ่นใหม่นี้ยังคงสืบต่อจุดแข็งเดิม แต่เพิ่มความหรูหรา และทันสมัยมากขึ้นทำให้ไม่ใช่แค่กระบะสำหรับงานหนักแต่ยังเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันด้วย Toyota ได้ปรับโฉม Hilux ปี สองพันยี่สิบหก ให้ดูดุดันแข็งแกร่ง แต่ก็ยังคงความพรีเมียมภายนอกกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดทรงเพรียวคม และเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมให้ความรู้สึกบึกบึนฝากระโอ ตรงท้ายและซุ้มล้อที่แข็งแรงบ่งบอกถึงสมรรถนะออฟโรด ขณะที่ความสูงจากพื้นก็มอบความมั่นใจในการขับขี่ทุกสภาพถนน ด้านสมรรถนะ Hilux สองพันยี่สิบหก ยังคงพิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นหนึ่งในกระบะที่อึดที่สุด ในตลาดเครื่องยนต์รุ่นใหม่ มีให้เลือกทั้งเครื่องดีเซลเทอร์ สอง แปด ลิตรที่ให้แรงบิดสูงสำหรับการลากจูง และขับขี่ออฟโรด รวมถึงเครื่องยนต์เบนซิน ที่เน้นความสมดุลระหว่างกำลังและความประหยัดน้ำมันช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ เพื่อให้ทั้งความนุ่มนวลและการควบคุมที่มั่นคงมากขึ้นบนถนนทางไกลขณะเดียวกันก็ยังพร้อมลุยเส้นทางทุรกันดารโตโยต้ายังพัฒนาให้ภายในห้องโดยสารลดเสียงรบกวน และแรงสั่นสะเทือนทำให้การขับขี่ราบรื่นและสะดวกสบายกว่าเดิม ภายในห้องโดยสารของ Hilux ปี สองพันยี่สิบหก ถูกยกระดับให้พรีเมียมขึ้นด้วยวัสดุแบบ soft touch เบาะนั่งออกแบบใหม่ และการจัดวางอุปกรณ์ที่ลงตัวระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาพร้อมฟังก์ชัน การเชื่อมต่อที่ครบครัน รุ่นท็อปมาพร้อมเบาะหนังระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกซ้ายขวา และระบบช่วยขับขั้นสูงเช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist และ Blind Spot Monitoring นอกจากนี้ยังออกแบบพื้นที่เก็บของให้ใช้งานได้สะดวก รองรับทั้งการทำงานและการใช้งานในครอบครัว สำหรับราคา Toyota Hilux ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงแข่งขันได้ดีในตลาดกระบะ โดยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาท สำหรับรุ่นพื้นฐานและสูงสุดราวหนึ่งล้านเก้าแสนบาท สำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมฟีเจอร์ครบครัน และแพ็กเกจออฟโรดทำให้ Hilux ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามอบทั้งความน่าเชื่อถือสมรรถนะ และความสะดวกสบายที่ทันสมัย Toyota ได้พิสูจน์อีกครั้งว่า Hilux ไม่ใช่แค่กระบะทั่วไป แต่คือเพื่อนคู่ใจที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นงานหนักการขับขี่ในเมือง หรือการผจญภัยนอกถนนใหญ่